ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยซึ่งคุณผู้ชมสอบถามมาว่า กรณีที่ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้รับเลือกจากสภาให้เป็นเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะได้รับเงินสองเด้งหรือไม่ก็คือได้ทั้งในส่วนของเงินเดือนของท่านปลัดและค่าตอบแทนในกรณีที่ดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเรามาดูในประเด็นนี้ก่อนนะครับว่าเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมาอย่างไรนะครับเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาให้สภาเนี่ยมีมติในการเลือกนะครับซึ่งบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาได้ก็จะมาจากหนึ่งก็คือท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสองท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทีนี้ข้อแตกต่างก็คือถ้าเป็นในส่วนของท่านสมาชิกสภาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นเลขานุการสภา ก็จะได้รับเฉพาะเงิน ค่าตอบแทนเพียง อย่างเดียวนะครับก็คือได้รับค่าเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับได้รับเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราค่าตอบแทนเลขานุการกับสมาชิกสภาจะเท่ากันนะครับถ้าคุณผู้ชมลองดูในตารางนี้นะครับ ก็คือรายได้เนี่ยเขาดูตามเกณฑ์ ค่าตอบแทนเลขาเนี่ย หรือค่าตอบแทน สมาชิกสภาอบตเขาดูตามเกณฑ์รายได้ของแต่ละอบตนะครับเช่นรายได้ไม่เกินห้าล้านก็จะได้รับค่าตอบแทนสมาชิก หกพันหกร้อยสามสิบ บาท ถ้าดำรงตำแหน่งเลขานุการก็จะได้รับ หกพันหกร้อยสามสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับก็คือได้รับเฉพาะค่า ตำแหน่งเลขานุการซึ่งเท่ากับ ค่าตอบแทนของสมาชิกนะครับรับเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นท่านปลัดนะครับท่านปลัดเนี่ยจะแตกต่างกันท่านปลัดจะได้รับทั้งเงินเดือนของท่านปลัด นะครับและบวกกับเลขานุการด้วย นะครับ ก็คือถ้ารายได้ไม่เกินรายได้ของอบตเนี่ยไม่เกินห้าล้านท่านปลัดก็จะได้รับอีก หกพันหกร้อยสามสิบ บาทเป็นต้นท่านปลัดจะได้ทั้งสองทางนะครับส่วนท่านสมาชิกจะได้รับเฉพาะเงิน ตำแหน่งเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับ